พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Defense Derby เกมมือถือแนว Tower Defense หรือว่าตั้งป้อมนั่นเองนะครับ โดยเกมนี้เนี่ยจะมีจุดเด่นในเรื่องของการ bid หรือว่าแย่งกันซื้อตัวละครครับ โดยตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกำหนดการเปิดจริงคาดว่าภายในเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าเกิดว่าทราบเมื่อไหร่จะรีบมาบอกครับ เดี๋ยวสรุปให้ฟังสั้นๆก่อนกันละกันว่าเกมนี้มาในแนว Tower Defense แต่ว่ามีโหมดที่ค่อนข้างหลากหลายครับ เช่นโหมด Derby ครับ ซึ่งไอโหมดนี้เนี่ยท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องเอาเงินที่เรามีนะครับมาทำการ bid หรือว่าเสนอราคาแข่งกับผู้เล่นอื่นนะครับถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะ bid แล้วชนะเนี่ยก็จะได้รับตัวละครนั้นมาครับ เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วนะครับแล้วก็เอามาวางนะครับเพื่อไม่ให้ศัตรูเนี่ยมันผ่านไปได้นั่นเองครับถ้าเกิดเราวางตัวละครที่เกี่ยวข้องกันนะครับเช่นธาตุเดียวกันสายเดียวกันไว้ติดกันก็จะได้รับโบนัสด้วย ส่วนคนที่ bid ไม่ได้ก็จะได้มาเป็นป้อมปืนแทนครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งเป็นโหมดบุกรุกนะครับ อันนี้คือจะเป็นการสู้กับ NPC ทั่วไปครับ มันก็แค่มาแหกด่านเราเท่านั้นเองครับ เราก็ต้องทำการวางกองกำลังเพื่อที่จะป้องกันบ้านให้ได้ครับ นอกจากนี้เกมนี้ยังมีระบบ Idle Farm ทรัพยากรให้กับเราโดยอัตโนมัติด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นจากการทดสอบเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าถ้าเปิดจริงเมื่อไหร่เนี่ยรอได้เลยครับ คลิปรีวิวฉบับเต็มมาแน่นอนครับ